เดินด้วย ชีวิต
เหนื่อยไหมโอ
ฮะ
เหนื่อยไหม
ตอนเล่นบอลเล่นไม่ค่อยเหนื่อย แต่ตอน พูด เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคอ
เหรอ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
มันจะ อยู่บนเขา
เขาอะไร
เขา ซับ ซับ ซับใต้
อ่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่อำเภออะไร
อำเภอ
มวกเหล็ก
ซับ
มวกเหล็ก
ฮะ
อยู่มวกเหล็ก
มอกเล็ก มอกเล็ก
แล้วโอเป็นไงบ้างในการขึ้นเขาในครั้งนี้
สบายแต่ว่าเหนื่อย
เหรอ นี่สูงมากครับโอ้เร็วโอ เร็ว ถึงละ ถึงยอดละ
จะหยอดตอนไหน เพื่อน
ฮะ
แล้วว่าเหนื่อยเกินไปไหมอ๋อบ้านหลังนี้โคตรสวยอะ
ไม่ใช่บ้านคน
อะไร
ยังไงเหนื่อยไหม ขึ้นเขาสำเร็จละ
เหนื่อยมาก
ดูผลความสำเร็จเรา ไกลซะเหลือเกิน
มีภูเขาด้วย
ไหนลอง บอกด้วยว่า เรา
พ้นปะ
ไปยัง
ยัง
ไหนเอา วัดเล่มานี่ดิ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้ออกดิหลบทาง3 2 1
เฮ้ย พี่อ้น
เรียบร้อย ไปแล้วไปตามเพื่อนกัน
ยังเร็ว ช่วยด้วย
ลูกบาส
ไป
เออลูกบาสเร็ว
ฮะ
ลูกบาสกัน
ก็มาเอาหน่อย
มึงก็เอาดิ
ดูทางไหม ทำงานกับพี่นก
มา
3
กิ่งบาสอีก
3 2 1 3 2 1 0
โอ้ ตอนนี้เราก็ถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ลูกไฟยัง ไป หมดแรง
มันไปเรื่อยๆแล้ว
ฮะ
มันไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเก็บลูกบาศก์แล้ว เก็บลูกบอลเล่ นู่นไปนู่นละ ถึงไหนแล้วโอ้
ตรงนี้
เก็บดิ
ยังไง
แค่นี้เหนื่อยเหรอ โอ้ไม่เหนื่อยหรอก
ไป กลับกัน เรา
มึงอย่าบอกว่าเร็วดิ มึงรอกูด้วย ขึ้นไปถึงยอดแล้วก็ลงมา
ไหนยอดสูงไหม
<laughs> สูงอยู่
ไหนตรงไหนไปดูไป
ไปเหรอ
ไป
ไปเหรอ
เอาอ้นทำไมมีคนถ่ายมาตาถ่ายให้อ้น
ฮะ
ตาถ่ายให้อ้นมา
ไม่ต้องคนถ่ายเองคนถ่าย คนชอบถ่ายมากกว่า
ไม่ใช่โอ้อ้นจะมีรูปติดเหรอ
ไม่มีไม่เป็นไร
ฮะโอ้ เฮ้ยในวัด
นู่นวัดมันอยู่โค้งนู่น
โอ้
โค้งเข้าไปอีกมันไปถึงวัดปุ๊บมันก็เดินลงมาอีก
<laughs> อะไรวะ
มันอยู่สูง โคตรสูงเลย
นั่งก่อนเด้อ จะกลับกันตอนไหน เพื่อนไม่เอาอันนั้นเหรอ
เหรอ ไกลไหม
ไม่ไกลไหมนะ
เออ โอ้โห มีพระหลายองค์ไหม
20 องค์ครับ
โอ้โห เหรอ นี่บ้านคน เป็นวัด โอ้ยบ้านเราอยู่ก็รั้ววัดเลยเนาะ
ติดวัด
<laughs> โอ้ปานางนี่พอได้เลย
อืม
เห็นป้านะนี่น่ะเห็นกันมาแต่แกเป็นสาวนู่นน่ะ เห็นมาเป็น เลยมาเป็นน้องเขยแก
ทะเบียน9999 93ตัว
อะไร
ที่เก้า
เลขสวยด้วย
นี่ที่วัดนี่รั้ววัด
ไม่ใช่ครับ อันนี้ของ
ไหน
ที่ผมดูแลครับ
ไหนไหนไหนที่วัด
เป็นทหาร
เอ้าไม่
นู่นจะเป็นวัดอยู่ฝั่ง
โอเคตรงโน้นน่ะเอ้าหรือว่ารั้ววัดตรงนี้
ครับ ไม่ใช่
ที่เองดูแลให้เขาเหรอนี่
ครับ
เขาจ้างเป็นเดือน
จะเป็นทหาร
เจ้าของเขา
เป็นเดือน
โอ้ทำงานเป็นเดือนไปเลย เนอะโอ้
ไปโอไป
อะไร
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
มาดูเขา
ขาแล้ว โอ้ แล้วทำอะไรบ้างตัดหญ้าปลูกต้นไม้
ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างบ้าน
เนอะทำทั้งปี
สักปีเหรอครับ
หยุดได้ตังค์ไหม
ก็ได้ครับต้นเดือน
โอ้เขาจ้างเป็นเดือน เหรอทำกันหลายคนไหม
ตอนนี้หลายคนเหมือนกันครับ
เมียเราทำไหม เมียก็ทำด้วยกันนี่แหละ มันไม่แรงเลยแล้วอย่างนั้นนะนายไม่แรงไม่ฝนเลย โอ้ โอ้ระวังมันกิ้งลงไปจับไม่ทันนะลูก
จับไม่ทันทีนึงละโอ้
เพราะว่ามันสูงมาก
โห
โอ้โห
เย็น
เดินแค่นี้หอบละ
โอ้ยมันเดินขึ้นไปแล้วเนาะมันเดินขึ้นในวัดทีนึงแล้วก็เดินกระตายนี่
นี่ก็บ้านคนเหรอนี่
วัดครับ
อ่า
คนละฝั่งคลองครับ
โอ้
แต่ก่อนเป็นป่ากระโพดหรือมั้งครับ
เออใช่สิ
ป่ากระโพด
ป่าข้าวโพดป่าไอ้ฝ้าย
ครับ
อย่างนี้ไม่มีหรอกเลยนะไม่มี
นี่เหลือ
โอ้ยวัดอยู่ในป่าเลยเนาะ
อยู่กับเขานี่นะครับ
อยู่เขา
อยู่ตีนเขา
มันเป็นป่าลูก โอ้โห
อืม
เหนื่อย
เหนื่อยตัว
เดี๋ยวถึงแล้ว
เหนื่อยเป็นเรื่องปกติ
เสื้อน้ำอะไรนั่นนะขาวขาว
มาดูอะไรขาว
น่ะ
มาดูสิ
ยาว ไป
ไม่มีคนอยู่ต่อ
แสน ยาว
กันไปนู้น
แส นยาว
มีเจ้านะครับ
มันสนามเลย แต่ไม่ใช่บ้านคน หรือว่าบ้านนี้
เป็นหญ้าแน่เลย ปลูกหญ้า
นี่ไปหา ไม้นี่แหละหาหน่อไม้พวกนี้แหละ แต่ก่อนไปอยู่บนหาเขาโน่น มาแต่มัน40 50 60มาได้40 กว่าปีแล้ว
40นะครับ
เออ เองเกิดยัง
อย่าง
เออนี่สิ ดูสิ นี่อีนางนี่ที่แฟนเองนี่ ยังไม่เกิดเลย ป้ายังไม่มีเลย มา โอ้
เหมือนลูกฟุตบอล
เออ
เออ ความคิดนะ
ที่มาแต่ก่อน
เหมือนลูกฟุตบอล
อย่าเป็นวงกลมเลย
มีคนอยู่ไหมนะบ้าน
ไม่มี
ไม่มี
ที่ของเข้ามาเสาร์อาทิตย์นะครับ
เออ
มีช้างเลี้ยงนำอีกอะ
โอ้เองมาทำบ้านนี่แหละ
โอ้มีเรือด้วย
ในเรือ
นั่นไงเรือ
นี่นำ
มีอะไร
นี่
เรือเห็นไหม
ที่พักของในน้ำ
ที่พักในน้ำ
เฮ้ยมีเรือน้ำ
มีเรือ
มีเรือ
มีเรือแหละ
มีที่ตกปลา
ในที่ตักปลามึง
นี่นะ
เขาอยู่ ในเมืองโคราชหรือเขาอยู่ไหน อยู่กรุงเทพ เป็นทหาร
เฮ้ยปลาจับปลาได้เลย
ปลาครับปลาครับลูก ตัวใหญ่
จับได้ด้วย เนี่ยมีที่จับ
โอ้นี่เขตวัดพระธาตุเนาะประตู โบสถ์อะไรให้ก็
เนี่ย เพื่อนดู ที่จับได้เลย เนี่ยเอาไว้จับปลา
มี เสียงดังไหม
ปลาอันนี้มีไม้พายด้วย
ก็มีงาน
เนี่ย
ไม้พาย
เฮ้ยไม่ได้ซื้ออาหารอีกอ่ะ
ในที่ซื้ออาหาร
ตาไหวแก
แม่เป็นขึ้นดูก่อน
มาทำวัดนี่เหรอ
ไม่ใช่อะ
ไหน มาแต่ก่อนเนี่ยพูดถึง โอ้ นั่นแหละได้ยินแต่ข่าวพวกตาไหวนี่ มาอยู่ทีหลังดินายที่เคยเข้ามาแต่ก่อนนะ สมัยเดินเนาะเดินไปถึงสามแยกหมู่บ้านโน้นยังมีรถไอ้สองแถวเล็กๆไปปากช่องหรือไปอะไรแต่ก่อนนะสมัยเก่านะ เดินเข้ามาจากนู่นแหละเดินลุยน้ำมัน คลองน้ำน้ำพัดบางที ฝนตกทางโน้นทางนี้ไม่ตกมันก็มาติดน้ำกันน่ะ ที่สมัยเดินน่ะสมัยก่อนน่ะ
เฮ้ย
ลูกบอลยักษ์ลูกบอลยักษ์
มาเดินขึ้นมาหน่อย
บอลยักษ์
นี่ดูทหารโอ้
ฮะ
นี่ทหาร
ไอ้ทหารทหารทหาร
โอ้ทาน
เออ นาวิกโยธินอะไร
ฮัลโหลครับ
เคารพครับเคารพอีกที
ฮัลโหลครับ
ไอ้ยะ
ฮัลโหลครับ
ไอ้กะ ไปเถอะ
ฮัลโหลครับ
เออไปละ
เขาจ้างเดือนเท่าไหร่ตอน
อมขึ้นลูกบอลล่ะ
ลูกบอลยัง แสนใหญ่
นั่นล่ะ ชัวร์
โตแสนยาวยาวก็แสนโต
ไปโอไป
ลูกบอลโตโต ลูกบอลโตโต เหมือนกับโอตาปืนโต
ลูกบอลโตโต เขาเรียกต้นอะไรนะ
เดี๋ยว อะไรเนี่ย
บอลยักษ์
ตกมา
บอลยักษ์ไปนั่ง
ขึ้น
ขี้เกียจเดิน
มา มา ไปนะ นี่ถอดแล้วนี่
อ่ะฮะ
เฮ้ยถ่ายรูปดิอย่าถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยถ่ายรูป
มองเห็นอยู่ บังต้นไม้ ต้นไม้บัง
มันบังหมด ป่าแต่ก่อนมันเขียนมาเนี่ย โล่งป่าข้าวโพดเป็นป่า ไปต่อ แต่ว่าเขาขายเผาแต่ก่อน
ปู
เขามาเล่าให้ฟังอยู่
ต้นกามปูนะครับ
หลังๆมาเขาขายเผา
ต้นกามปู
แล้วเขาไปอยู่แถว
ตีนก นี่ต้นตีนนก
เอา ปวดขาเลยใช่ไหม มีคนมาพัก เอาบ้านเขาเหรอ บ้านใคร
บ้านมาเนี่ยมาทำไมเขาเนี่ยบ้านเนี่ยพวกตาเนี่ย
เรื่องทหาร
เนี่ยทั้งหมดเลย
เอาบ่ได้ให้เขามาพัก
เขาให้มาพักเอง
เหรอ
เสาร์อาทิตย์
โอ๊ตลุงเป็นคนเป่าให้เขา เป่าตลอดเลยนะ
ตลอดเลย
ค่าจ้างเป็นเดือนเนาะ
เอาแล้วก็ไม่มีบ้านให้พักเหรอ
เขามีบ้านให้พักอยู่ข้างบนก็ไม่พัก
ฮะ
ไปพักบ้านเจ้าของ
ครับลงล่างสบาย
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้แขกมาพักนี่
แขกไม่มี
แกเขาจะให้มาเช่านอนไม่เขาไม่เอา